สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ แล้วก็ตา TW เป็นลายจุดนะคะ เบอร์2เหมือนกันนะ แล้วก็เทปกาว2หน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 75 เซนติเมตรนะคะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่ 8 เส้นนะคะ ที่ความยาว 28 เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรง ติดด้วยเทปกาว2หน้าในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา นี่นะ แล้วก็สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะคะ สอดเข้าตรงช่องที่1นะ แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน8กันนะลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง ในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วกดกดจับจับให้กระชับนะคะ จะได้เป็นฐาน8นะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบน ในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ลีก็จะจับให้มองเห็นช่องที่เสียบถนัดนะคะ นี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ ในลักษณะนี้ เส้นที่3ค่ะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะ ออกช่องถัดมาเลย แล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ ในแบบนี้นะ เส้นที่4สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลย แบบนี้นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะ นี่นะจะได้แบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะมานับข้าม4เส้นนะคะแล้วพาดนะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะ1 2 3 4จับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะพาดมาแบบนี้นะคะต่อเลย1 2 3 4จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2 3 4จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะต่อเลย1 2 3 4จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นแล้วนะจะไม่มีที่พาดนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบตรงไปตรงตัวดอกนะคะเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ นี่นะคะ ได้แบบนี้เส้นที่2จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลย แบบนี้นะ เส้นที่3ค่ะจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลย แบบนี้นะคะ ทีนี้ก็เส้นที่4แล้วนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยคือช่องนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะจะได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้นะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะถัดจากเส้นของเขานะมาฝั่งด้านขวามือนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้นะ ต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะนี่นะคะถัดจากเส้นของเขา ได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่8แล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะถัดจากเส้นของเขานะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาในแบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะนี่นะคะ1 2 3แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลยนี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะตัวนี้นะ เอามาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ นี่นะ สอดลอดผ่าน3เส้นมาเลยนะคะ แกะเทปกาวสองหน้าออก แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกนะด้านหน้าเลยนะคะตัวกลีบสีเหลืองนี่เลยนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกสีเหลืองนะคะ ตรงกับเส้นของเขาเองเลยนะคะด้านหน้าเลย นี่นะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่8แล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกสีเหลืองนี่เลยนะคะตรงกับเส้นของเขาเองเลยนะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะจับกลีบไปพร้อมเลย แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งนะคะ นี่นะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะนี่นะคะ1 2 3แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกสีฟ้านี่เลยนะคะ นี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลยนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกสีฟ้านี่เลยนะคะ นี่นะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แหนบช่วยนิดนึงนะคะ นี่นะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะนี่นะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลยนี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกทัมโปสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ